กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มีรายการบั้งไฟนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับบ้านหน้าผายตำบลโนนลังอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับบั้งที่หนึ่งเทพเมธนะครับผมมาเทพเมธนะครับบั้งที่สองอิสระสาธุครับบั้งที่สามสอแท็กเตอร์ครับบั้งที่สี่เจอองสังลุยครับบั้งที่ห้าบัญจรัตน์แปดแปดนะครับบั้งที่หก บี พี เฟอร์นิเจอร์บวกล่องสยามคนมั่นใจนะ <laughs> คนมั่นใจของอ่าบั้งที่เจ็ดครับอวัชรชัยนะครับผมมาบั้งที่แปดน้องนับดาวนะครับบั้งที่เก้าเทพจินะครับบั้งที่สิบน้องอบนะครับบั้งที่สิบเอ็ดนะครับ นัมเบอร์วันบวกเจแดงสังลุยครับสิบสองชัยเมฆาครับสิบสามนครเสาสูงครับสิบสี่ดาวดวงใหม่ครับสิบห้าพระหน้าซับบวกน้องจีรายุครับสิบหกเสียไอเสียโอสังลุยนะครับบวกเก่าโพแดงครับสิบเจ็ดอ่ากนกพรนะครับสอกนกพรครับสิบแปดออดน้อยลูกบ้านโพนครับสิบเก้านะครับสอศิริลักษณ์บวกเสียเกียงนะครับผมยี่สิบสี่ตระกูลนะครับยี่สิบเอ็ดสราชวงศ์นะครับบวกพระอาจารย์รุ่งนะครับผมอ่าเก่งนะครับเก่งนะครับหน้าผายเป็นอ่ามือนี้ก็เก่งนะครับเก่งมากๆเลยนะครับสี่ร้อยกว่านะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดกนวนะครับผมอ่าอ่ากนวนี่ย่อมาจากหยังหลอดกระบฮูนะหรือกางเกงในไผวะ <laughs> แม่นบ่วูนะครับผมว่ากนวนะครับผมนะบั้งที่ ยี่สิบสามนะครับกุดชุมลายพางนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบวกสำนักงานใหญ่ <laughs> โอ้โหมีหอดสำนักงานใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้ามีหอดสำนักงานใหญ่นะครับอ่ะตุลาการกะคือสิเป็นชุดใหญ่ชุดเก่าชุดเก่งนั่นนะครับผมให้พี่ให้ความเป็นธรรมนะครับผมมาก็คือสิคือสู้มือละนะครับ <laughs> อ่ะส่วนอ่าความชอบส่วนตัวนะครับติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับผมบอกพี่บอกน้องเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับผมเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมเสียงสีๆอ่อยๆแน่นะครับเพราะว่านี่ไฟบ่ผ่าน <laughs> อ่ะบั้งที่หนึ่งครับเจอองสังลุยครับบั้งที่สองบันจรัดแปดแปดนะครับบั้งที่สามน้องนับดาวนะครับน้องนับดาวมือใดสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับน่าจะคู่เดียวกันนะครับเพราะว่ามืออื่นค่ะสิเป็นอ่ะน้องนับดาวต่อเนื่องนะครับผมอ่าน่าจะฟอร์มดีนะครับบั้งต่อมานะครับชัยเมฆานะครับผมอ่ะชัยเมฆาก็เป็นไฟเก่งครับอ่ะอีกบั้งต่อมานะครับบั้งที่หานะครับดาวดวงใหม่นะครับผมหลอดให้อ่าชอบหาบั้งหามัดเดานะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ